สมเด็จวัดระฆังนี่ผสมผสมพิมพ์เส้นได้ ของแท้ท่านผู้ชมนี่ของแท้จุ่มน้ำหมากท่านผู้ชม องค์น้ำหมากนี่ ท่านผู้ชม พิมพ์เส้นได้ ท่านผู้ชมนี่เอียงซ้าย ฐานเอียงซ้ายหมดท่านผู้ชม สวย สวยที่สุดนี่ สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งของแท้ท่านผู้ชมนี่ ยังไม่ได้ท่านผู้ชมชมนี่ของแท้ลายเส้น เสือป่ะท่านผู้ชม เส้นลายเสือป่ะ นี่ครบทุกอย่างมหาอุด ท่านผู้ชมนี่ สวย คมชัด สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งนี่พิมพ์เส้นได้ท่านผู้ชม จุ่มน้ำหมาก หลักน้ำเจียง มีองค์เดียวในโลกก็ว่าได้ พระเก่าแก่ สวย คมชัด จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ